ตอนนี้รู้สึกกำลังดีเลย อยู่ใน Bowling Paradise ก็กำลังดี แต่รู้สึกว่าทำไมถึงต้องมี Bowling Paradise เพราะว่าคืออยากให้มีคนมาเล่นเยอะๆเลย ตอนนี้รู้สึกว่าคุณคือเราจะมีวิดีโอคือโพลี่สอนโยนโบลิ่งอีอีที่รอนานมาแล้ว อือฉันรู้สึกดีเลย มีสตีฟมาจะเอารองเท้าอันหนึ่งนะครับ สตีฟได้รองเท้านะครับ โอเคเอาไปเลย ผมเสียงมีคนเข้ามาแน่ๆเลย มีคนเคาะประตู
งูฉันมีคนต้องรู้ไอ้ Bowling Paradise ในเกมนะครับ
แต่ก่อนที่เราจะได้ไอ้เล่นก็ต้องมีถุงใส่ถุงเท้ามา แล้วก็ใส่รองเท้าโบว์ลิ่งนะครับ ตอนนี้รองรองเท้าต้องวัด ตอนนี้ต้องมีรองเท้ารองเท้าขนาดบาทครับผมยี่สิบนะครับ
โอเคเดี๋ยวผมออกไปเลยนะครับ โอเคขอบคุณครับผมก็จะไปเลน เลนสาม โอเคผมไปหยิบลูกนะครับ โอเคตอนนี้ต้องได้สไตรค์แล้วนะครับหนึ่งสองสาม เย่เย่เย่สไตรค์
เย้โพลี่คุณได้สตังค์ไอ้ครั้งแรกแล้วนะครับ เฮ้จะไปไหนอ่ะ
เออฉันได้สไตรค์ ฉันรู้แล้วร้านอาหารก็อาหารจีนอ่ะได้นะครับ แต่ว่าฉันไม่รู้หรอก แต่ว่าเราเข้าไปเลยก็แล้วกัน อืมสวัสดีนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ แต่คุณอยากจะสั่งอะไรหรือเปล่า
ผมจะเอาซูชินะครับ
โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวคุณต้องไปลงที่เก้าอี้นะครับ
ขออีกหนึ่งคนนะครับ
อาหารได้แล้วครับ
เออกำลังดีเลยเออขอบคุณครับ
เอ่อ สัตว์ชนิดอะไร ที่มันเป็นแพนด้าที่มันเป็นลายขาวๆเอาแล้วมีลายสีดำหลายอัน
ใช่ม้าลายหรือเปล่า
ถูกแล้วครับ ถูกแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวพอดีฉันกลับก่อน แต่ฉันว่าคงอาจจะต้องหาอะไรดีๆนะครับเออใช่แล้วเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินดีกว่า ฉันเห็นดมมันเหมือนแอร์เลย โอ้โห ของพวกนี้อยู่ในตู้เย็นเต็มเลย เออฉันไม่รู้ว่าเอาของกินแบบนี้ได้ไหม ขนมอยู่ทางนี้ นี่ก็ดีแล้ว ขนมก็จะมันอร่อยมาก แต่ แต่ฉันเริ่มรู้ว่าเป็นอะไรดี อะไรดีนะเนี่ย
แต่ฉันคือคน creator ของ Bowling Paradise แต่ฉันจะต้องเอาโนริสาหร่ายไปแบบนี้
แต่ผมก็จะเอาโนริสาหร่ายไป แต่ฉันก็ต้องเอาโนริสาหร่ายไปแบบนี้ แต่ฉันอยู่แบบนี้ ลา
กลับมาอยู่ใน Bowling Paradise แอดลี่เบิร์บอยู่แล้วแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมจะกินเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะกินเลย โอเค
เธอเข้าใจหรือเปล่า กินแบบนี้ก็จะ เอออิ่มเลยเดี๋ยวคุณเจอจากที่ไหนมาเนี่ย
ผมได้มาจากเซเว่นครับ ว้าว ว้าว นี่คือสปินอะไรเนี่ย ผมรู้สึกว่าเลยเหรอ ผมโดนสปินอะไรเนี่ย ฮะ เสียงอะไรอ่ะ เสียง อะไรมา โอเค ผมไม่เอามาเดี๋ยวผม ผมจะแป๊บนึงนะ โอเค แป๊บนึงนะ เออมีอะไรมา โอ้แม่เจ้า จดหมายเหรอ จดหมายเหรอ อันนี้เหรอ อันนี้จดหมายเหรอ แม่เจ้า นี่คือ ไปที่ Bowling Paradise เจอกันที่เบิร์บโบ คุณ คุณเข้าใจคลิปที่แล้วเหรอ เฮ้ย that was the มันส่งทุกคนส่งจดหมายเลย มันแค่เกม มันแค่ มันแค่เกมนะครับ มันแค่กรุ๊ปนะครับ ไม่นะครับทำไมมาส่งมาได้ไงเนี่ย โอ้แม่เจ้า น่า สงสัยเลย ผมก็เข้าไปเกมเลยนะครับ โอเค เราอยู่ใน Bowling Paradise แล้วนะครับ แต่ทำไมต้องไปที่ Burp Bowl แต่ไม่ได้เข้าใจเลยว่ามาดูเลยดีกว่า แต่มีจดหมายจากไหนอ่ะ แต่เอามาให้ฉัน แต่ว่าจะเป็นหรือคนหรือเปล่า แต่ว่าไม่เข้าใจทำได้หรือเปล่า โอเค อยู่นี่นะครับ เอ็ก เกิดอะไรขึ้นอ๋อนี่ที่จำได้หรือเปล่า ดี ไอ เอช ใครเป็นอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ Bowling Paradise แต่ว่าผมมีงานต้องทำเยอะ มากๆเลย ข้างๆจริงๆเหนื่อยมาก แต่ว่าอยู่ทำไมใน Bowling Paradise คือเพราะว่า ต้องมี ความสุขที่ในเบิร์บโบ ตามมาเลย
อุ้ยเรารอไม่นานเลย แต่ผมคิดว่า ผม ผมก็เล่นเลนสามนะครับ
โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ โอเคเล่นได้ สมมติผมจะสอนวิธีเล่น
ครับ
แฟนนี่สมมติ
ตอนนี้ผมได้สไตล์
ฉันก็ได้สไตล์
ฉันก็ด้วย
เอาละทุกคนกลับบ้านได้
โอเค เฮลิสลัสอยากจะเอาอะไรดีหรือเปล่า
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเอาอะไรดีหรือเปล่า ฉันเหนื่อยมาก ที่ผมไม่รู้ว่าจะเอาอย่างดี
คุณออกจะไปจากโรงเรียนเดี๋ยวนี้ได้แล้ว
เออฉันต้องไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันในชั่วโมงนะครับ บ๊ายบาย
เฮลิสุรัสต้องอย่าลืมบอกเวลาด้วยนะครับ
ครับ เย้ฉันออกมาจากโรงเรียนแล้วฉันก็จะดีเลย และเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันเลย
มาเฟรรี่สงสัยว่าน่าจะบอกอย่างหนึ่ง
พอดีวันนี้แฮร์รี่สุรัสติดธุระนะครับ วันนี้ผมเฟรรี่จะเป็นครูนะครับ สอนอะไรนะครับ โอเค
โอเค เดี๋ยวผมจะเจอกันเจอเจอที่เฮลิส
ขอกาแฟธรรมดาหน่อยครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับ ฉันอร่อยกาแฟมากเลย อุ้ยเสียงโทรศัพท์แน่ๆฉันต้องดูเลย สวัสดีครับ
อุ๊ย ตอนนี้เพิ่งจะเวลาสายแล้วต้องรีบกลับมาเดี๋ยวนี้ได้แล้วครับ ตอนนี้กำลังจะเลิกเรียนพวกเขาต้องกลับบ้านก่อน
เฮ้จะบอกงี้ แฟนนี่จูไม่เข้าใจเหรอตอนนี้ผมจะต้องกลับแล้วนะครับ โอเค
วันต่อมา
ตอนตอนนี้อร่อยกาแฟมาก แต่ฝนเริ่มจะมาแล้ว ว้ายฝนมาแล้วฝนมาแล้วเอาไงดีเอาไงดี เอาไงดี
ไม่ต้องห่วงฉันมาช่วยแล้วนะครับ เฟรรี่คุณสงสัยว่าเข้าใจหรือเปล่าเฮ้ยฉัน
โอ้ย ไอ้ไอ้สตาร์บัคเหรอเนี่ย
คุณเข้าไปไม่ได้เปล่าต้อง เข้าไปในข้างในก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะครับ โอเค กลับมาแล้วเอาละเรียนต่อ
เฮ้ยฉันต้องยิงโบลิ่งลูกได้
เฮ้ยออกไปจากนี้ซะมันคือเกิดเรื่องใหญ่แล้ว แต่คุณเข้าใจเหรอ อ้าอะไรจนใครโดนลูกโบลิ่งใส่ฉันเนี่ย
อันนี้มันล้อเล่นเฉยๆครับ
ทำแบบนี้มันอันตรายรู้ไหมครับ
เอาละมาเลยไทโย
ใช่ครับใช่ครับ
จะเข้าไปเลยหรือเปล่า
ตอนนี้ต้องเข้าไปเลยครับ โอเค
ชายโยสู้สู้ชายโยสู้สู้
ขอต้อนรับสู่ การแข่งขันของ Bowling Paradise นะครับ คอยกันเลยว่าคนมันได้เยอะกันเปิดสถานีพินที่มีอยู่เราจะรับถ้วยรางวัลอันดับไปครับ คนแรกไม่มีใครมา ก็เลยขอเริ่มนับใน ไอ้ไมครับสตีฟสตีฟเริ่มก่อนนะครับ สตีฟได้แล้วสไตร์แล้วนะครับ
วูฮู
ทายโยต่อนะครับ
แต่ฉันต้องผลักนะ
โหทุกคนชนะสองคนเลย ฉันชอบโบนัสมากเลย
แบบนี้ต้องได้สไตล์หนึ่งสองสาม
ผู้คนชนะคือ ไทโย
เอ้ยได้ช่วยเหรอขอบคุณครับ
เอาละทุกคน ตอนนี้จบกิจจบการแข่งขันแล้วกลับบ้านได้
ตอนนี้กำลังจะถึงสถานีหลักสองแล้วนะครับ เออ ใช่เหรอครับลิสุรัตน์
ใช่ก็ใช่สิก็น่าจะถึงแล้วมั้ง
เนี่ยถึงแล้วแล้วครับถึงแล้วฮาริสุรัตน์
สถานีหลักสอง
ลงนี่ลงที่นี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดอะมอลล์ดีกว่า ใช่เหรอครับ
ใช่สิ
เรา เรามา เอ็ม อาร์ ที แล้วแต่ว่าต้องหากินก่อนดีกว่าอ่าผมไม่รู้ว่าเอาดี อ่า เค เอฟ ซี ก็แล้วกัน ขอไก่กับเฟรนช์ฟรายหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ
ผมกำลังรอไก่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าแฮร์รี่จะกินหรือเปล่าไหมโอเค
นี่ครับของคุณสั่งได้แล้วนะครับ
ตอนนี้กินเลยดีกว่า เออ เอาหรือเปล่าแฮร์รี่
เอาสิ
ฮ่าเรามีผมดีกว่า โอเค เอาเอาหวีหัก เฮ้ย
ฮ่าทำไมพอลลี่ยังไม่มาอีกนะไม่เสียดายมาก เฮ้ย ใครส่งแชทมา เฮ้ย มันมีส่งแชทมา มาเดี๋ยวนี้ได้แล้วนะ ฮ่า
เฮ้ มีอะไร
พอลลี่มามันยังไม่มาเลยเพราะว่าทำหวีหักครับ
โอ้ยโถเอ้ยแบบนี้ไม่ดีเลยอ่ะ เสียดายมาก เสียใจเรื่องพอลลี่ครับ
อืออืออือหวีของฉันโอ้เสียใจมาก แต่ไม่ต้องห่วงฉันมีหวีสำรอง โอ้ย เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
เราเหมือนจะเข้าสวนสัตว์แน่ๆเลยครับ
วันนี้เรามาสวนสัตว์ครับเราเลยให้มาดูสัตว์ว่าเป็นยังไง
ไทโยอยากเข้าไปหรือเปล่า
เข้าใช่สิฉันชอบดูสัตว์มาก
โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะครับ โอเค
นี่คือแพนด้านะครับ คือแบบพิเศษมาก คือจะมีดำลายสีดำแล้วก็มีลายกับสีขาวนะครับ เราไปดูสัตว์ต่อไปดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นหมาป่านะครับ แต่ว่าหมาป่าคือมันเป็นสีเทาๆนิดหน่อย แต่ว่าเป็นหมาป่าไม่ใช่หมานะครับ
และนี่ก็คือสารลามันเหรอครับ น่าจะใช่หรอกมั้ง
และนี่ก็คือ polar bear หรือว่าหมีขั้วโลกนะครับ และสุดท้ายก็นี่ก็คือนกแก้วนะครับ เอาละครบทุกสัตว์แล้วกลับบ้านได้